เดี๋ยวว่า
ถุงมือมาเลย ถุงมือหรอก
เซียนปลาไหลดิ โอ้ โอ้ จับปลาไหล ไม่ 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 โอ้
สองตัวเลย สองตัวเลยนี่
สองตัวบ่ สองตัว โอ้ สองตัวเลยบาดนี้ เออ โอ้ ปลาค่อกะคักขนาดพี่น้อง โอ้ สุดยอด สุดยอด หมาน หมาน หมานมื้อนี้ โอ้ย ว่าเป็นเลี้ยงไว้เนาะ ซ่อนดิ บนซ่อนดิบาด ที่เบิ่งกันนะ ยกเบิ่งกันนะ โอ้ คักคักคัก หมาน หมาน หมานเนาะ มื้อนี้เนาะ สุดยอดเลย อ้าว สวัสดีครับ พ้อกับคนโรงงานอิสานผลัดถิ่นคือเก่าเนาะ มื้อนี้เนาะ มื้อนี้เฮาก็มาหาอยู่หากินคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็มากับทีมงานเก่าแล้วครับ เฮาสิไปหาหยังกันมื้อนี้ ไปหาปลาบ่ครับ โอ้ หันหน้ามาเบิ่งกันนะ ผู้ใดนอนนี่ โอ้ <laughs> ไปหาปลาครับมื้อนี้ โอ้ หกขนาดเลย เก่า ปลาคมสันครับ ผู้ทางหลังพี่ผู้ใดนี่
พรานใหญ่ครับ
พรานใหญ่ พรานหมิงเนาะ เด้อเนาะ โอ้ ขาดบ่ได้พอดี
ครับ เนาะ คอยติดตามกันครับ
เฮาก็สิมาหาปลาเนาะ กำลังเดินทางอยู่เนาะ
หมูป่านี่
อ๋อ โอ้ จะแม่นหกแล้วพี่น้องเอ้ย
น้ำของข้าวไป
เนี่ย เอามาลุ้นกันเบิ่งครับ มื้อนี้จักสิหมานบ่หมานเนาะ ไปติดตามกันเบิ่งเนาะ พุ่นทีมงานเฮาข้างหน้าพุ่น ย่างไปมากันหลายคนอยู่มื้อนี้ โอ้ เบิ่งเด้อพี่น้องบรรยากาศ เอาจึงไปเบิ่งติดตามกันเนาะน้องเนาะ
เขาบอกเขามาต้มแล้วเป็นว่าเนี่ยแบบนี้
โอ้ เบิ่งเลยพี่น้อง ผู้จักพุ้นก็สิเป็นพรานนัด
เออ ตัวนี้ได้
โอ้ ยกมือแว่ๆ อยู่พุ้น
เออ ตัวนี้ได้การคือกัน พูดน่ะ แม่งบานแค่บ่อนวะ คืออย่าง ได้ครับ ได้ หามุดน้ำแล้วสู่
อ๋อ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดแล้วเนาะ กำลัง
ครับ สวัสดีครับ กำลังเริ่มครับช่วงนี้
ทางพุ้นเพิ่นกำลังเฮ็ดหม่องอยู่หม่องเซากันอยู่เนาะ
มีมาแล้วจะปลาเน่าเว้ย
โอ้ย
ปลาบ่ถึงเนาะ
ปากนั่งอยู่พุ่นแล้วน่ะ
ทีมงานเฮาพานัดเพิ่นลงไปเซอร์เวย์เบิ่งก่อนแล้ว
นี่ขึ้นมาไว้โลด บ่ต้องสางมันดอก
ให้เบิ่งบรรยากาศได้อพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ
โอ้ย แม่หม่องพุ่น แม่หม่องลง หม่องแห้งๆ หม่องโค้ง
เฮาสิเอาดางไปกัดพุ้นล่ะ
ไล่มาได้พุ่นแล้วครับ ผมว่าไปไล่มาได้พุ่น
ทางนี้เพิ่นเฮ็ด
ตกไปแล้ว
หม่องอยู่เฮ็ดแนวกินก่อน เอาไปอยู่บ่ดาง
ลงน้ำไหมเนาะ
พี่มิง เอา หลังจากเฮากางดางแล้วเนาะ เฮาก็สิทำการฮื้อบ่พานัดบัดนี้
ฮื้อ
โอ้ เพิ่นก็ดูน้อง พุ้นน่ะ เป็นกำลังใจให้เด้อบาดนี้เด้อ เบิ่งรถทีมงานเฮา เป็นจั่งใด <laughs> โอ้
สู้สู้สู้
สู้ๆ เนาะ เป็นกำลังใจให้ทีมงานนี่เด้อนะครับผม เออ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเนาะ โอ้ เพิ่นน่ะพี่น้อง บ่ผิดหวังเลยมื้อนี้ จึงไปลุ้นเบิ่ง แต่ว่าปลานี่เพิ่นว่า โอ้ คักขนาดใดเพิ่นว่า เออ พี่น้อง ผักตบพุ้น ยาวไปฮอดพุ้นแล้วครับพุ้น มันแต่ดางมองพุ้น เอามาเด้อ มาเด้อ มาฮื้อผักตบซอยกันเนาะ เออ ลงแขก เอา เดี๋ยวไปติดตามกันเนาะ ขออนุญาตฮื้อผักตบซอยเพิ่นก่อน <laughs> มันสิบ่แล้วนะ โดดละพุ้น โอ้ แล้ว
<laughs>
เอา หลังจากที่ฮื้อเบิดมื้อแล้วบ่ไอ้เมิงมานี่
เบิดมื้อแล้ว
ฮื้อเบิดมื้อแล้ว เอามาลุ้นนำกันเด้อครับบาดนี้ ให้ลุ้นละบาดนี้พี่น้อง เฮาสิเหลือผักตบไว้จักหน่อยเนาะ ตบไว้จักหน่อย อันนี้ก็สิทำการไปตุ้มเอา ตุ้มเอาผักตบออกแล้วเฮาจังสิหว่านนำก้นเนาะ มาลุ้นนำกันเลยครับ
ไปถ่ายเอาเพิ่นนั่นดูๆ ได้ๆ แล้วเพิ่นแดงๆ นั่นน่ะ
สิหมานบ่หมานเนาะมื้อนี้เนาะ เป็นจั่งใดพานัด
จัก กำลังสิมุด
บ่ ยังบ่ฮู้คือกันว่าซั่นเนาะ จังมาลุ้นนำกันเนาะ เฮาก็สิตุ้มเอาตัวนี้ก่อนบ่
ก็คือว่ามันสิคักขึ้นนะ
เป็นจั่งใดอ้าย คืออยู่บ่
แม่น
เอามาลุ้นไปพร้อมๆ กันนี่ล่ะ นี่ก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> อุ้ย ทีมงานเฮามื้อนี้มากันหลายคน
เขาเจ้าบ่ว่างนะ
เออ นี่วันหยุด
เอาดีอยู่ครับ รสชาติ โอ้ย เมื่อยหลายมื้อนี้
เมื่อยหลายเนาะ โอ้ คือตั้งแต่เช้าๆ
เช้า
บ่าย 3 แล้วตอนนี้ก็ดี
สิกลับบ้านประมาณตี 2 นี่แหละ
เออ แต่ว่าปลานี่บ่อนคักขนาดเลย เออ
โอ้ แต่พ่อมันหนัก นวดก้อนใหม่เนาะ
นี่ไปเดี๋ยวปลาคอ ไม่แม่มานี่ เราจะมาลุ้นนำกันพี่น้อง เออ ปลาคอน้อย โอ้ย เมื่อยแอเลยอะ
ตกเลยเหยียบด่างเหยียบหัวน้ำ
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม กดติดตาม ให้กำลังใจทีมงานเนาะ <laughs> ลอกคลองพุ่นเอาจะแปดเบิดเบิ่งเอาโลดพุ่น <laughs> มื้อเช้านี่หกคือๆ เนาะ ยายพันเมียง ยัง
ยกขึ้นเอา ยกขาเจ้าจะเหยียบแห ออกแห แห ยกแหเข้า มันต่ำแล้ว ยกแหออก
ตึกตักอยู่ว่าซั่น
ตัวเดียวหั่นล่ะ
ยกขึ้นเด้อ แหยายตีนนั่นจะตกลงไปเด้อ จับต้อมเขาเรื่อย
แต่ว่าปลาสลิดสิหลายอยู่ ซาเบิ่งมื้อเช้านี่ ไปจังได๋ พันเมียง ตึกอยู่บ่ครับ
ตึกอยู่ครับ
ตึกอยู่เนาะ อยากสิหมานส่ำใดยังมาลุ้นกันเบิ่งเนาะ บาทสอง เอา
ปลาสลิดนี่เป็นไง
เนาะ สุดยอด โอ้
เดี๋ยวก็เทลงน้ำ งมปลายากอีกคือเก่า
เอา จังมาลุ้นกันเบิ่ง แต่ว่ามีหลายล่ะตัวมัน โอ้ ปลาสลิดพี่น้อง พูดล่ะ โอ้
โอ้ย
ยังล่ะ
เอียน
เอียนใหญ่บ่นั่น
ว่าอย่ามาใกล้กูได้นะ
<laughs> สิไปทางเพิ่น โอ้ มันคาตาบ่ โอ้ พ่อเอียนบาดนี่
พัด พัด พัด
เออ หัวน้อยๆ
หัวได้
จับหัวมันน่ะ
จับปลาก่อน เอาไว้หั่นละ ไว้หั่นละ ปล่อยไว้
<laughs> กัดดิไอ้หมิงเรายัน ไป เอ้ย ไปแล้ว ไป
ตัวงูปลาก็คือน้ำเนาะ
มันใส่ อันนั้น จับโซ่เบิ่งกันนะ
ไปพุ่นแน่ ไปพุ่นแน่ว่าซั่น สองคนว่าซั่น
โอ้ มีแต่ปลาสลิดเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นนะ คักขนาดมีแต่ตัวใหญ่ๆ เด้
ครับ
แต่ตัวใหญ่ๆ เนาะ ปลาสลิด
ยอดเลย
โอ้โห โอ้ย มีเบิดคู่ปลาโลดมื้อนี้ คักคัก พูดอะ ปลาคอก็มีบ่ โอ้ ปลาคอก็มี โอ้ สลิดคักขนาดเนาะ หมานอยู่พี่น้อง มื้อนี้หมานอยู่
มาเด้อ มาเด้อ เออ เด้อ เรื่อยๆ เรื่อยๆ มื้อนี้เรื่อยๆ
เรื่อยๆ บ่ผิดหวังมื้อนี้ ฮื้อจนเบิดมื้อแล้วมื้อนี้
มันใหญ่บ่มีนะ
อันนี้ก๊อกแรกบ่นี่ ก๊อกสอง ก๊อกสองบ่ ก๊อกแรกเขาเอาไปกินข้าวเนาะ อันนี้โจมก๊อกสอง มันสิออกได้นี่ เบิดเลยติฝั่งนี้ โอ้ย นั่น มาแล้วนั่น
เดี๋ยวเข้าปลา
เอา จะมาติดตามกันเนาะ ขออนุญาตหาปลาก่อนบาดนี้ ยังมาลุ้นกันเบิ่งสิได้หน่อยได้หลายส่ำใดมื้อนี้ โอ้
มันบ่ไป มันหมุนหนีรวยๆ อยู่นี่
จับมุมนี่คนหนึ่งดิ
ลากเขานี่บ่
เออ นี่ อันนี้ละ อันใกล้ๆ นี่ละ
เอา
ไหลทั่วแขนเลยนี่
เอามาเบิ่งทางนี้บาดนี้ โอ้ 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 เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
โอ้ ดอกดิ
ใช้แล้วกระสอบ
กระสอบเด้อ
เฮ้ย ได้กล่อง ได้กล่องเริ่มกระสอบ
ได้คือ โอ้
โอ้ย
เอานี่ละ
ไปแล้ว ปล่อยไปแล้ว บาดนี้ หลุดมือ
เอาทิ่มไป
โอ้ย เอียนใหญ่พี่น้อง เอียนใหญ่เบิ่งเอาเด้อ โอ้ เอียนใหญ่
ปล่อยไปแล้วตัวนี้ ปล่อยไป ปล่อยไป ได้ของหมานเหรอ
เฮ้ย
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ปากนี่ว่าต้อง 80 โลแล้วครับเด้อ
หมานอยู่เนาะดอกบั้งนี่เนาะ
โอ้ สุดยอดครับพี่น้องครับ
ฟังพี่เพิ่นกำลังเอาอันนั้นออกอยู่ เอียน
เอียนเกล็ดตัวนี้
เอียนเกล็ดตัวนี้เว้ย
จับมันจับปลาจับได้แล้ว จับได้
เอ้ย
ไปทางคนละ เดินทางหลังคน
มา เอามาเบิ่งตัวนี้กันบาดนี้
กูย่าน กูจะเวียนย่าน
เด้อ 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 ของแท้เด้อพี่น้องเด้อ
ก่อน จับก่อน ก่อน จับก่อน จับบักยาวก่อน
โอ้
ทั้งพุ่นเพิ่นก็เอาขนาดทั้งพุ่น โอ้ หมาน หมาน หมานเนาะมื้อนี้ได้เนาะ สุดยอดเลยครับ โอ้ ปลาค่อตัวนี้ ทั้งปลาค่อปลาสลิดเลย โอ้ สมกับไอ้ฮื้อเมื่อยอยู่ดอกเนาะมื้อนี้เนาะ
คุ้ม คุ้ม คุ้ม
คุ้มอยู่
ม่วนตอนนี้แหละ ม่วนตอนเอาปลานี่แหละ
เนาะ เห็นปลาจังซี่ก็หายเมื่อยแล้ว โอ้ เอียนบ่นั่นหรืออิหยังนั่น
เอียน เอียน เอียน
เอียนบ่ โอ้ เอียนใหญ่ เอียนแท้แล้ว นี่ เห็นไหม
เอียนลื่นแล้ว
โอ้ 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 โดดแล้วพี่น้อง โดดแล้วบาดนี้เว้ย ตัวนี้
จับปลาค่อก่อน มันโดดเป็น เอาปลาค่อก่อน
โอ้ย ใส่นี่ สุดยอด บั้งนี่
เดี๋ยวเอาผักขากัน
มัน
ปากนี้บ่ต้องก็80 โลแล้วครับพี่น้องเด้อครับเด้อ
ฟังอยู่
เออขี้เงี้ยย่อมร่วมหอยน้ำ
ร่วมหอยน้ำ
โอ้
โอ้ จับปลาไหล ไม่ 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 โอ้
สองตัวเลย สองตัวเลยนี่
สองตัวบ่โอ้
สองตัวเลยนี่
สองตัวเลยบาดนี้ เออ โอ้ ปลาค่อกะคักขนาดพี่น้อง โอ้ย สุดยอด สุดยอด หมาน หมาน หมานมื้อนี้ โอ้ย ว่าเป็นเลี้ยงไว้เนาะ
ไปใส่ในเบิดเด้อปลาไหลนะ กระ
สังออกแค่ละ
มีเอาหางมีขาดเลย
บ่แม่นปลาเลี้ยงเด้อครับนี่เด้อ ปลาธรรมชาติเด้อนี่
ปลาลิด ปลาสลิดก็มีเป็นบางบ่อเด้อ
เออ ปลาสลิด ลิดก็มีแต่แม่ใหญ่ๆ เนาะ ใช่ๆ โอ้ย โอ้ ปลาไหล ปลาไหล โอ้ โอ้ ตัวใหญ่ตัวนี้ เออ
ตัวส่ำกันเลยวะ
เออ ส่ำกันเลย
ตัวใหญ่กว่านี้เด้อ ตัวจะจับ
คู่มัน
คู่มัน คู่มัน
ปลาไหลเผือกก็เห็นแล้วบ่แม่น โอ้ โดดดังโดด
ปลาไหลเผือกยังงามเลย
ลูกเย็นแม่ที่
เผือกดีเลย
โอ้ เลี้ยงปลาไหลเผือก
ยกโชว์ไปก็ได้
บ่กล้ากิน โอ้ย ปลากั้ง
ปลาตัวนี้ ยอด สุดยอด
80 โลอะ ปากแข็งมา
โอ้ ปลาหมอบาดนี่
แม่น
ปลาเข็งบ่
ปลา
เข็ง
ปลาเข็งอีหลีตัวนี้
เออ โอ้ เข็งใหญ่
เจ้าเนาะนั่น
ปลาบ่ดี
ปลา เอาปลานี่เอาเลิกๆ ขึ้นเก่าเมื่อกี้นี่เด้อ ก็จะได้ปลาไหล
จับจนวินดอกนี่
ออกแล้ว ปลาค่อตอนออกแล้ว ออก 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 สั่งมัน
โอ้ ฟังแล้วก็เอาคักคือกันพุ่นล่ะ ป้า โอ้
โอ้ย
โอ้ อย่างนั้น
โอ้ คอใหญ่
ปลาค่อใหญ่คือกัน ฟังแล้วก็ดี โอ้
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 เย็นตัวนึงก่อน
บั้งเดียวเด้อพี่น้อง นี่สิเต็มถุงแล้วพุ่นน่ะ
บ่ทันได้จับเขาอยู่เด้
ยังเอาบ่เบิดอยู่
เลยทีละ มันสิเถียงกันนะจักหน่อย คือได้สามมันสิว่าเลย แค่ได้สองตัว
โอ้ ปลานี่เกือบเต็มถุงว่ะ
เออ โอ้ มันจะปลาไหลอีก ตัวเก่านะบ่นั่น
ครับเจ้าเซียนจับปลาไหล
โอ้ ตัวใหญ่แท้พุ่นน่ะ โอ้ย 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 โอ้ย
โดดจ้วงออกโดดเลย
ลูกสาวอีน่าขี้กัน
โอ้ ปลาไหล
หมื่น
มาซับจับแนวใด จับหางอยู่
ว้า นั่น เดี๋ยวว่า
ถุงมือมาเลย
โอ้
ถุงมือดอก
เซียนปลาไหลนี่ โอ้ บ่เข้าซ้ำ เอาไหม เอาไหม
สิได้ไปเทใส่กระติกเลย เออ หมูดิ
เอาไว้กระติกก่อน ค่อยมาเทปลาสองตัว
หางจับหางใส่
จับหาง จับหาง
รถบ่ได้เลยได้ตัวนี้
จับรถไปละ
เอาหัวลงเลย เอาหัวลงเลย หัวก่อนเลย เออ
จับหางมันนี่ จับหางมันนี่ มันสิลุยไป หางมันสิแย่ กำหาง
เดี๋ยว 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 ปล่อยนะ
เออ โอ้
กันเดี๋ยวปลาไหลตัวบักใหญ่เลย เจ้าได้ไป
ฝั่งนั้นเป็นทีมพันหมิงฝั่งนั้น ฝั่งนี้เป็นทีมไอ้ อีกทีมหนึ่ง ทีมปลาคมสัน ฝั่งนั้นอยู่นำกันบ่ได้นะครับ <laughs>
ขี้หลังโคตรเกลียด ตัวใหญ่หลาย อู้ ปลานี่คือปลาขวดถึง
เออ คือเอาเข้ายากแท้ เออ ลงไป เออ
หมุนเข้าไปได้บ่ หมุนเข้าไป
โอ้ เต็ม
คักๆ มานมานมานพี่น้อง บั้งเดียว
โอ้ย โดน
นั่นนั่นนั่น โอ้ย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 
ยาได้เอาไว้ดีๆ นะ
อยู่เทิงหมู่เนี่ย
บ่ได้เด้อนี่ ปลาไหลนี่ โอ้ ออกไปนี่ตาย
เสียด
กันมันๆ
เสียดายเนาะ เดี๋ยวนี้นี่
ปลาเสียดเลย
ของแซ่บเนาะ นี่เนาะ
ของคักเลยนี่
เออ ปลาสลิดพี่น้อง โอ้ สุดยอด สุดยอด บั้งนี้ บั้งนี้ยังจะคักแล้วนี่ตัวนี้
เดี๋ยวบั้งนี้ เอาแขนๆ เอาต่ำๆ เมื่อกี้นี่
สองไหลแล้วทั้งพี่
สองไหลแล้วเมื่อกี้
นี่ดิ นี่ตัวนึง
ปลาแต่ที่แต่ตัวใหญ่ๆ เนาะ ปลาไอ้สลิดก็ดีเนาะ เบิดแล้วบ่ นั่นบักหอย จะบ่เอาแต่บักหอย
โอ้ ขาขึ้นมานี่
ใส่กูก่อนไป ใส่ถุงก่อน ใส่ถังก่อน ปลาไว้เถอะ
สุดยอด สุดยอด ใส่ยกเบิ่งกันได้
ครับ ปากเดียวครับ ปากเดียวครับนี่ ปากเดียวครับนี่
โอ้ ปากเดียวเลย เกือบเต็มถุงเลย เต็มถุงเลย
ประมาณ 25 โลครับ
ดึงออก สางคุณตักมาอยู่ที่เรา ไปพาเขาแล้ว โอ้ย บักหอยเว้ย
ไปสิพาไปเบิ่งปลาในกระสังกัน สิได้หลายส่ำใด
พอดละตอนนั้นหลายดอกมันตั้ง
เอา นี่เบิ่งบาดนี่สิมาเทปลาใส่กระสังก่อน
มาจับไปปากนี่เบิดนะ มันยังมันขม
โอ้ย ได้จังเทบ่ได้ว่าบาดบ่หัน
เออ
จับปากมันคุ้มปากบ่ได้
เต็มถุงหม้อล้อพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ มานคักอยู่ เฮ้ย คือบั้งเดียวเลย
ปากเขาก่อนครับ ปากเขาก่อน
ซ่อนดิ มันซ่อนดิบาด ที่เบิ่งกันนะ ยกเบิ่งกันนะ โอ้ คักคักคัก มานมานมานเนาะ มื้อนี้เนาะ สุดยอดเลย
มานอยู่
เออ มานอยู่ครับ เอา สิพามาเบิ่งบั้งนี่บาดนี่ สิเป็นอะไร
อะไร
เอาปลาหมอเมื่อกี้ไปไหนมา เอามาใส่
เดี๋ยวอย่าค่อยเบิ่งก่อน
โอ้ คือขึ้นคักเลยนี่
เดี๋ยว
ไฟหมด
จับดีๆ เดี๋ยวมันสะดัด จับแน่นๆ
ไปเลย เจ็บแท้ มา มา สาง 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 บัดเฮามา ทำแล้ว เขาสิว่าเฮาได้นะ ว่าเฮาเดี๋ยวนี้ทำได้เลย
อ่ะ ไปสิจับข้างหลังให้ มา มา บั้งนี่บั้งทีเด็ดเลยเพิ่นว่า บั้งสุดท้ายเนาะ ปลามันสิมาโฮมอยู่หม่องนี้ล่ะเพิ่นว่า
โผล่ไปผู้นั้น
อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว ดึงไป ลากเข้าดึงไป
ดึงฮอดฝั่งเลย
เดี๋ยว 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 โอ้ย มันเกาะหาดผักนะ
เอามาลุ้นกันเบิ่งครับว่าสิหมานบ่หมาน
ข้างหลังปกเลย ปกเลย ปกเลย
ปกเลยวะ
ปกเลย
โอ้ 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 คุ้มแล้วไป เอา
ขึ้น
ขึ้นแล้วบ่
ไม่ด้วยนี่ หากมันติดไม่เนาะ
โอ้ มาดึง
ดึงขึ้นออกมานอกพี่ ไปล่ะ นี่
ทำไม มา มา พ่อเอา
ก็หรอ รอบไปเรื่องมันก็คือ
บ่มา บ่มา
ขาดแล้ว ขาดหรอ ต้นไม้เลย
มันเข้าแล้วบ่ล่ะ
เอาละ เอาเลย
เอา
เอาแล้วตอนค่าต้นไม้กินมาแล้ว
มันไม่มีแล้ว
บ่มั่นใจ
เอามาลุ้นกันเบิ่งครับบั้งนี่
ไม่ต้อง
โอ้ หุ่นโดดละหุ่นทั้งหุ่น โอ้ ปลาค่อตัวนั้น
เดี๋ยวเอาเอง
เอาเลย จับเลย จับ โอ้ ปลาค่อตำด่างพี่น้องเอ้ย โอ้ เรียบร้อยบาดนี่ ตำด่างบั้งนี่ เอ้า เอามาลุ้นตัวนี้กันต่อบาดนี่ สิเป็นจังใดเนาะ ตึกบ่ ตึกบ่ ตำบ่ ชนบ่
ชนนะครับ ชน
บ่ โอ้ ชนอยู่ว่าซั่น
มันบ่ขึ้นแล้ว
หมดแฮงแล้วครับ เบิดแล้วครับ
เบิดแฮงแล้วบาดนี้เพิ่นว่า
แล้ววันนี้ก็กู้ดังกับบ้านเฮา วันพ่อนี่ละ
โอ้ บั้งสุดท้ายแล้ว เอามาลุ้นกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ใจเย็น ใจเย็น
ตึกอยู่เด้ ตึกอยู่เด้ เออ
ช่วงปลา
นี่ โอ้ ปลาไหลเก็ดอีกแล้ว
หมดแล้ว
จับหัวมันแกงว่าคนนี่
โอ้
จับหัวมันทุบกลาง
ไปจับขึ้นนู่น เอาแฮงจับแฮง
ตึกอยู่พี่น้อง ตึกอยู่
หาว่าตัวอะไร
เอาลูก จัดการเลย
ปลาไหลเก็ด
เต็มเลย
หัว
หัวอยู่นอกคุณ
ย้วนข้างนอก
เออ จับหัวมันเลยนั่น
อยู่นั่นแหละแฮงไม้อย่างมันย่านบ่
บ่ กันแค่ไอ้
มันหอมเลยว่ะ
พุ่น ตัวฟังพุ่นก็มีอีกพุ่น ปลาไหลเก็ด โอ้
สองตัว
สามพุ่นแล้ว เออ
ไอ้มีงูปลาเต็มเลย เดี๋ยวจะมาเลย
โอ้ หมานอยู่พี่น้อง เออ พู้นน่ะ โอ้ คักอยู่ คักอยู่ ห้วย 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 เว้ย มันคือมาทางนี้ล่ะ <laughs> สอง
จับ จับหางมันอยู่นะ สุดยอด
สองแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวนี้
อยู่ไหนอีก จับ
เอามาลุ้นกันเบิ่งพุ่น ฟังพุ่นอีกอันหนึ่ง เพราะว่า
นี่
โอ้
เดี๋ยว เดี๋ยว แล้วตัวไหน ตัวนี้เอาไว้ใส่ถุง
<laughs> คักคือกันบ่ตัวนี้ โอ้ คักคือกันเพิ่นว่า ฟังพุ่นเพิ่นว่า เออ
เอาคอออกเลย
โอ้โห
จับปลาก่อน จับปลาก่อน
จับ
เอาออกก่อน
มือเต็มแล้ว
หมาน หมาน หมานพี่น้อง เออ
บ่คือปลา คือปลาที่หลายกว่า
เออ ปลามานี่คักกว่าเนาะ แต่ว่าตัวนี้
เอาถุงมาให้
ตัวนี้ก็คักคือกัน สิเอาบ่นี่ ตัวนี้
อันนี้ก็สิเอา
บ่ โอ้ โอ้ บ่ โอ้ ว่ามันสิเอาอีหลีเว้ย
ถือใส่เอามิง แล้วมันเป็นคนลุกคนบ่อยเลย
มาเด้อ มาเด้อ มาจับปลานำกันเด้อ เอา ถือกี่แล้วบ่ โอ้ คือหลายตัวเด้อ
อันสุดท้าย
เออ โอ้ ตัวนี้คือตัวใหญ่ เฮ้ย มาเด้อ มาเด้อ มาจับปลานำกันเด้อ มื้อนี้
ไอ้มิงเอา
อย่าเล่น
เขาแกงผักตบซื่อๆ ก็ย่านแล่นบินโลกมาเลย โอ้
มันเบิดแล้ว
มันเบิดแล้ว
เออ
อุดปลาคอด้วย แห้งเลือดช่วยออกเลย โอ้ย บ่จังเขาหันเนาะ
เออ สินค้าตัว
ค่างาใหม่เต็มกิน
นี่
ข้าไม่ไผ่
เออ โอ้ แต่ว่าปลาสลิดนี่คักขนาดเนาะ
ปลานิ่นบ่พอได้
โอ้ย ปลานิ่นตัว
ผักตบมันหลายปลานิ่น ครับ
เอาแล้วก็พากันไปรถเด้อ ปลาสลิดไปตลาดนัด กลับมาเอาอีก
ท่านมิงว่าไปสลิดไปตลาดก่อนเพิ่นว่า
นั่น
โอ้
ไป
นะ อยู่นี่ละ
แห้งเด้ ตื่น
หอยก็ขึ้นไปยังบ่เอาละหอย หอยหยิบเอาไปหอย
มีคนแบกไปรถบ่เสียงหอย
มี
เที่ยวมาสามรอบเลย
นี่มันได้เต็มทุกคุยรถนะ คนมันหลาย แม่น ไปฮอดบ้านแล้วแบ่งกันแล้วได้คนละสามอันเนี่ย
ถุงปุ๋ยเลี้ยงมาที่
เมื่อมันเป็นถุงปุ๋ยอ่ะ
ไปรถหาซื้อไว้ เดี๋ยวถุงปุ๋ยนี่ ที่อุ้มไปใส่ทางฝุ่นเลย
เก็บ เออ ปลาตัวนี้เอาเก็บได้นี่
เอ้า แม่น เอา ถือเอา เปล่าแล้วเฮหาปลาบ่
เก็บขยะ ต่อสิเอาไปใส่ ก่อนเดี๋ยวเอาแหออม
หมานอยู่เนาะแต่ว่าบ่ซ้ำบาดว่างั้น ใส่ยกเบิ่งกันนะบาดนี่ฟังนี่ไอ้
รถซ้ำเมื่อกี้ซ้ำเมื่อกี้
โอ้
จนยกปากก็ได้
มีค่าต่ออันนี้มีค่านั้น
มันมานจังได้เฮาก็สิหว่านเนี่ยบาดเนี่ย มาเบิ่งฟังนี่พันนัดเพิ่นกำลัง
จับวันมือ
พักกวนหน้าด่างอยู่นั่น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 
นี่แค่ปลาอันนี้
ได้มา80 โลผู้เดียวมันหั่น ท่านน่ะ
ยังโอ้จับปลามือเปล่าก็ได้ตัวนี้เฮ้ยเอ้าพุ่นพุ่นพุ่นทั้งพุ่น ตักขึ้นนะ
อยู่ไหนก่อน อยู่ฝั่งผมจังหลายปาน ว่าไง จับเอา
เอาที่ลังบ่ เอาไว้ก่อนมันว่าฟังนี่
แหปากแหปากลงปากละสองคนลากเลย
โอ้
ปากละสองละสามมาว่ากันไป
โอ้ยปืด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 
ยืนสี่อยู่นั่นละ
เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่เนาะพี่น้อง มันเดี๋ยวจะติดตามกัน ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเนาะ
กดติดตามกด subscribe มาอยู่
<laughs> เดี๋ยวจะเป็นกำลังใจให้ทีมงานเลยโอ้ดะพันนัดได้อีกเลย สวัสดีครับ